สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนพี่น้อง มาเบิ่งอาหารข่อยมื้อนี้ <coughs> อาหารแบบโอ้โหบ่ได้กินนานมากเลยพี่น้อง ตีนไก่มื้อนี้ไปวอลมาร์ทไปพ้อตีนไก่เลยซื้อเลยคิดว่าสิตำบักแตงอะพี่น้องตอนแรกว่าสิตำบักแตงสัวกับปุ่นซื่อๆบัดนี้ไปพ้อตีนไก่พี่น้องเลยได้ตีนไก่มาสัวใส่โอ้ยมาเด้อมาเด้อมากินนำกัน เนี่ยมึงมา มันได้เปื่อยปานใดดอก ต้มโดนบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวหาถุงใส่นี่ก่อน ต้มโดนบ่ได้ย่านอัน หญ้าเพิ่นเหม็น เทิงหญ้าเฒ่าเทิงหญ้าอันนี้แล้วย่านแล้วเหม็นนะพี่น้อง เพราะมันบ่มีเตาแก๊สน้อยต้มอยู่ในบ้านเนี่ยไอ้ครัวเพิ่นน่ะ ก็เลยแบบพอเปื่อยจักหน่อยก็เลยเอาออก <coughs> ใส่คักๆก่อนมาเด้อ แซ่บแฮงพี่น้อง แซ่บมือ <coughs> ตอนนี้ก็กำลังก็เริ่มค่ำแล้วเด้ขออภัยเด้อพี่น้องภาพก็อาจจะมืดเด้อ เห็นบ่ เริ่มสิค่ำแล้ว เพราะว่ามันหนาหนาวมันค่ำไวพี่น้อง5 โมงครึ่งนึงเด้มืดเหรอ พากินกับ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย โดนยังกินเทื่อ มีคนมา <coughs> มีคนอยากนำ You want to try?
My Lord. <laughs> What is that? Yummy?
Very yummy.
How many chickens died to feed you today?
Try.
How many feet? 8? So 4 chickens. <laughs>
20. อยากนำเฮาเด้บ่กล้ากิน
There's some chickens flopping around somewhere without feet.
นะ Try.
No, thank you.
<laughs> แต่พี่น้อง มีผัวคนต่างชาติก็ดีอย่างนี้แล้วบ่มีไผหยังกิน
Why do you have the camera so close? We can't even see your...
อุ้ยไผยังกิน ช่างซื้อทุเรียนมาก เอา แต่ว่าอันนี้มันมีหมูกินเนาะยังสิแซ่บเนาะ เรากิน <coughs> เดียวแซ่บเก้าเลยพี่น้อง
You don't forget to eat.
แห้งเผ็ด บ่เผ็ดก็บ่แซ่บ จบ คนไหนกำลังใจกันไร ก็ควรแย่แท้ Paper towel
Mm-hmm.
มานั่งกินข้างนอกก็ย่านแล้วเหม็นพี่น้อง กินอยู่แน่อันนี้บ่ได้ย่านเพิ่นเหม็นว่ากินมันแห้งว่าตำใส่ปลาแดกแล้วตั้งแต่ตีนไก่กับต้มก็ยังเหม็นบ่แห้งแล้ว แล้วก็บอกว่ากินในเฮือนนั่นล่ะ ยายเพิ่นบอกกินในเฮือนเพิ่นว่ามันหนาวเขาว่าบ่เป็นหยังเขาว่า เกรงใจเล่ากินมันแห้ง อู้เผ็ดแห้งพี่น้องบักพริกหยังก็เผ็ดคักแท้ ตายตายตาย เผ็ดว่าหั่นแซ่บบักพริกไปซื้อมามื้อนี้นะบักพริกแห้งบักพริกมาจาก อันเม็กซิโก ใส่บ่หลายเด้ใส่บ่กี่หน่วย ใส่ประมาณ10หน่วย ขออภัยเด้อพี่น้องทั้งกินทั้งหายไปพร้อม ถ้าข้อยกินเผ็ดก็เป็นแบบนี้ล่ะน้ำมูกไหล ถ้ากะ ผู้เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะ โอ้ยตาย ผัวข่อยบอกว่า เอิ้นแม่แล้วมากินนำ เอิ้นแม่มันมาเบิ่งหรือมากินนำข่อยเพิ่นว่าว่าที่ พวกคุณเฮ็ดอาหารฝรั่งยังอยากให้ข่อยกินเพิ่นว่าจั่งซี้ ว่าที่ข่อยเฮ็ดอาหารอีสานจั่งซี้ข่อยก็อยากให้ เพิ่นกินอยากให้แชร์เพิ่นกินนำกันน่ะเพิ่นว่า แม่เพิ่นก็เลยว่าบ่บ่บ่ขอบคุณเพิ่นว่า Thank you. เอามาให้แค่นี้เดือนน้ำได้ปะ ที่นั่น
Just gonna sit there and eat? What are you gonna talk about?
Yeah. Talk about food.
Mm. Are you a foodie? Hmm?
Very spicy.
Mm.
Pepper. Too spicy.
I think you'll sleep on the couch and I'll sleep on the floor with the fan.
Mexico. Why?
Spicy. Spicy.
พี่น้องเผ็ดหลาย
Yum yum. Nom nom.
ยำยำ
อร่อยมาก
อ่ะใช่อร่อยมาก
No. No, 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 no,
<laughs>
no. <laughs>
อ่ะ
No, no, thank you.
ไร โอ้ย
I'm full. I got a pot roast in there.
หูจักของแสบ
Big pot roast I've got to eat. They've been asking on me, why haven't you eaten the pot roast?
หูจักของแสบเนาะโอ้คนเฮาก็ได้แต่พี่น้อง
Pinong, everyone.
เป็นหยังพวกข่อยจังกลับมานี่ว่าติอันนี้เป็นบ้านแม่ย่ามายื่นเอกสารพี่น้องเป็นหยังจังบ่พากันไปเลยหมายถึงว่าไปเฮ็ดงานใหม่เลยหม่องใหม่เลยนะ <coughs> คือต้องโง่มาพี่ข่อยต้องมายื่นเอกสารยื่น green card 10 ปีพี่น้อง green card 10 ปีข่อยหมดอายุ <coughs> มายื่นอยู่เฮือนเล่ามันยังมีเครื่องปิ่นเครื่องหยัง นะ
Need to go brush your teeth.
อู้เผ็ดแห้ง
Oosh.
ไว้เมียวกูด
Mm-hmm.
อู้ขออภัยได้พี่น้องภาพอาจจะบ่ชัดเจนว่ามันมืด 5:30นึงเด้มืดแล้วแหมมายื่น
Poor, poor chicken can't point anymore. He can't write.
Eat his fingers. Mm.
มาอันยื่นไอ้ เอกสารต่อกรีนการ์ด10 ปี 2 ปีก็จะหมดอายุนะพี่น้องก็เลยง่วงมานี่ก่อน เฮ็ดหยังเรียบร้อยจึงจะ เดินทางวันศุกร์ ไปอีกรัฐอื่นนะพี่น้องบ่ได้อยู่รัฐนี่ไปไกลเติบพุ่นล่ะขับรถประมาณ15 ชั่วโมงพี่น้อง15 ชั่วโมงนี่แบบบ่ได้พักเลยเด้ ถ้าจอดพักก็อาจจะ20พุ่นน่ะเนาะเพราะว่าพวกก็จะ20เรือเป็นมื้อพุ่นล่ะพี่น้องว่าพวกก็จะจองโรงแรม นอนทั้งคืนอยู่นั่นนะ บ่อยากเดินทางแบบต่อเนื่องมันอันตราย ก็สิออกเดินทางวันศุกร์ ถามว่าเป็นหยังคือต้องเร่ร่อนไปหางานไปเฮ็ดหม้องไกลหม้องนี้บ่มีบ่ มีอยู่พี่น้องงานมีอยู่แต่ว่า เยอะแยะงาน แต่ มันมีแต่แบบ ว่ามาจังซี้ ร้านค้าจังซี้นะพี่น้อง ซึ่ง มันได้เงินหน่อยสำหรับข่อย มันได้เงินหน่อยมันได้แค่เดือนละบ่เท่าไหร่อ่ะนะแต่ก็เราต้องไปเสียค่าจ่ายค่าเช่าบ้าน <coughs> ร้านอาหารอยู่นี่ก็บ่มีพี่น้องมีแต่ร้านเก่าแต่ก็ไปเฮ็ดตั้งแต่พุ่นล่ะ แต่ข่อยออกรอบแรกมันมีแต่ร้านนั้น ร้านอื่นก็มีอยู่แต่ว่าหั้นไกลแต่ว่าเราก็เบิ่งว่า ร้านใดที่จ่ายเรา สมเหตุสมผลเนาะพอสมควรร้านใดที่จ่ายเราคุ้มค่าจั่งซี้พี่น้องเราก็ ตกลงไปร้านนั้น ตายเผ็ดพี่น้องเอ้ยมากินซอยแหน่ พ่อใหญ่ใหม่ไปเนาะ เราอยู่ก็กินบ่แซ่บพี่น้อง บ่หยังดอก เขากินบ่ได้เต็มที่อะนะ ว่าเขาบ่กินคือบ้านเรา เขาสิกินแบบ เขาสิเป็นคนกินเรียบร้อยนะพี่น้อง ผู้ใหญ่ใหม่นะครอบครัวเราสั่งสอนมาแบบนี้เราสอนมาแบบนี้ กินแบบว่า บ่มีเสียงกินแบบบ่ให้เว้าเวลากิน บ่มีเสียงจบจับคือข่อยกินนะพี่น้อง เวลาอยู่ข่อยก็เลยกินบ่ค่อยแซ่บปานใดมันกินบ่ได้เต็มที่ ถึงแม้ว่าเราสิบ่เว้าก็ช่างเราสิเว้าก็ช่าง บ่มัก โอ้ย สุดยอดเลยแซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย อุ้ยภาพมืดแฮงขออภัยเด้อพี่น้อง จะไปแล้วล่ะเพราะว่ามัน ภาพมันบ่ได้ เฒ่ายายแล้วมาเห็นข่อยแล้วมาเห็นข่อยอาหารข่อยแล้วถ่ายรูปพี่น้อง ยายพ่อใหญ่ใหม่ถ่ายรูปลงเฟซ <laughs> แล้วเจ้าก็ขี้เดียดเขาหั่นล่ะ ได้ลูกไผ่คนไทยก็ต้อง <laughs> ทำใจ พ่อใหญ่ใหม่ได้เมียคนไทยก็ต้องทำใจ ให้กินบ่กินเป็นเด็ดขาดนะพี่น้อง ตำบักหุ่งเราก็บ่กินตำบักหุ่งซื่อเราก็บ่กิน กินยากเพิ่นเนาะ เท่านี้ล่ะพี่น้องมืดแล้วเนี่ยบ่เห็นละพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ มองหาแนมหาแนวน้ำกินถ้าบอกกันคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจนะคะไปแล้วค่ะ